กะวันก่อนเลี่ยนไปปะอะหยังก็ของปี้เฮียนพิมพาอีกะ เปิ้นเยียะขนมเส้นเนาะ เยียะหื้อกำนัวเนาะ วันนี้มันตึงใค่อยากขนาดนักอะเนาะ เยียะหื้อกำวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็มาซอยมาโบ๊ะบ่าเขือส้มก่อน ถ้าบ่าเขือส้มหน่วยน้อยจะอี้นะ เฮาบ่ถ้าโบ๊ะเกิ่งนะครับเนาะ นี่เฮาปาดมาอี้ปอ แต่ว่าถ้าหน่วยใหญ่ๆ นั่น เฮาผ่าโขบผ่าเกิ่งไปเลยเนาะ ถ้าว่าหน่วยน้อยนะ เฮาผ่าเกิ่งไปมันก็ เฮาไปต้มเมินๆ มันจะเละไปเหียเนาะ บ่ได้กิ๋นนะ <laughs> มะเขือส้มนะ แล้วก็อันตี้ผมปาดอยู่นี่มันเป๋นเลือดเนาะ เลือดไก่เลือดก้อน ใผจะกกจะปาดจะใดแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ ตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่เลย กันว่าเตรียมครัวเตรียมเคียงอย่างเรียบร้อยมันก็ นี่เฮาจะเอาพริกครับ พริกแก๋งน้ำเงี้ยวเนาะนี่นะ ใผจะตำเอาคนเดียวก็ได้ ก็ว่าจะซื้อสำเร็จมาเลยก็ได้เนาะ ง่ายดี เฮาก็จะเอามาคั่วกับหมูบดหมูสับเนี่ยเนาะ แล้วก็น้ำตี้ผมเตรียมลงไปนี่นะ เป๋นน้ำต้มดูกต้มตี๋นไก่เนาะ แล้วก็ดอกงิ้วนี่นะ ใส่ไปต๋อนนี้เลยเนาะ บึดเฮาต้มไปมันจะได้เปื่อยเร็วๆ สุดท้ายเลยก็จะเป๋นดูกหมูกับตี๋นไก่นี่ผมต้มมาเรียบร้อย ปะอย่างเปื่อยอะ กำนั้นก็ฮับฝาต้มไว้สัก 20-30 นาทีนะ หื้อเคี่ยงหื้อหยังมันจึมเข้าดูกเข้าหยังเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่เลือดก้อนแล้วก็บ่าเขือส้มเนาะ ใส่หมดเลย เรื่องของก๋านปรุงรสจะบ่ใส่หยังหลายครับ ใส่ผงปรุงรสสัก 2 จ๊อนเนาะ แล้วก็ชูรสเนาะ สักเกิ่งจ๊อน จ๊อนก็ได้ <laughs> จะได้เหมาะเนี่ย ผ่อก๋าเยียะบ่ใจ้ยาก ขนมเส้นน้ำเงี้ยว ขนมเส้นสักสองจับ ดูกหลายๆ ตี๋นไก่เปื่อยๆ ปะเต๋อ เหมาะบ่ เหมาะบ่ แล้วก็อ่อยผักป้อมหอมเจียวพริกแด้ทอดหอมๆ เนี่ยนะ ปะเต๋อ เอาหยังมาแลกก็ตึงบ่ยอม มากิ๋นขนมเส้นตวยกั๋นครับ ปะเต๋อ เฮ้ย เหมาะแต๊เหมาะว่า แล้วก็ของตี้ขาดบ่ได้นี่ถือว่าเป๋นจู้มันเลยครับ หนังป๋อง <laughs> กรอบสนั่นสั่นเคี้ยว มา ว่าจะบ่เอาแล้วนะ สมุนไพรสักโบกเนาะ เตี้ยได้ไล่เลียดไล่ลมของเนาะ แต่จะไปห้าวนักล้ำนะ บึดจะกิ๋นข้าวบ่ได้